สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นหน่วยสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของไฮเปอร์โบลานะคะ ซึ่งไฮเปอร์โบลาเนี่ยนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเส้นเยอะแยะมากมายนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เส้นไฮเปอร์โบลานะคะ ก็มีจากภาพนะคะ จะมีอยู่เส้นโค้งอยู่สองเส้นที่เป็นไฮเปอร์โบลานะคะ นั่นก็คือเส้นที่คุณครูลากอยู่ตอนนี้นะคะ เส้นนี้นะคะกับ เส้นนี้นะคะที่เป็นไฮเปอร์โบลานะคะ ซึ่งนะคะจากรูปเนี่ยไฮเปอร์โบลาเนี่ยนะคะก็จะมีความหมายนั่นก็คือว่าจุดที่อยู่บนไฮเปอร์โบลานะคะถ้าเราวัดระยะนะคะจากจุดนั้นนะคะไปยังโฟกัสทั้งสองจุด นะคะแล้วเอาระยะทางมาลบกันนะคะอ่ะอันนี้คือจุดแรกนะคะคุณครู ในสไลด์เป็นเส้นสีส้มนะคะที่วัดระยะจากจุดนั้นนะคะไปยังโฟกัส ทั้งสองจุดนะคะต่อมานะคะ จุดที่อยู่บนไฮเปอร์โบลานะคะก็วัดระยะโดยใช้เส้นสีเขียวนะคะแล้วก็จุดต่อมานะคะ ตามสไลด์นะคะวัดระยะโดยใช้เส้นสีม่วงนะคะ ความหมายของไฮเปอร์โบลานั่นก็คือถ้าเรานำนะคะ ถ้าเรานำเส้นนะคะสีส้ม นะคะเส้นที่ยาวกว่าลบเส้นที่สั้นกว่า เส้นสีเขียวนะคะเส้นที่ยาวกว่าลบเส้นที่สั้นกว่าแล้วก็เส้นสีม่วงนะคะเส้นที่ยาวกว่าลบเส้นที่สั้นกว่านะคะ นั่นก็คือผลต่างนะคะผลต่างจะได้ค่าคงที่นะคะซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ นะคะจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ นะคะอันนี้เป็นผลต่างนะคะผลต่างจะได้ค่าคงที่เท่ากับ สอง เอ A ก็คือระยะจาก จุดศูนย์กลางหรือจุดกำเนิดเนี่ยนะคะ ระยะที่วัดจากจุดศูนย์กลางนะคะหรือจุดกำเนิดมายังจุดยอดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือระยะของ A นะคะ จุดโฟกัสนะคะจุดโฟกัสจากภาพนะคะ จะมีจุดโฟกัสสองจุดนะคะนั่นก็คือ จากสไลด์จะเป็นจุด F แล้วก็จุด F prime นะคะซึ่งระยะนะคะจากจุดศูนย์กลางนะคะไปยังจุดโฟกัสเนี่ยตามรูปเนี่ยนะคะจะมีระยะเท่ากับ C หน่วยนะคะจะมีระยะเท่ากับ C หน่วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น จุดโฟกัสซึ่งจุดโฟกัสนะคะจากภาพเนี่ยนะคะจะเลื่อนตามแกน x นะคะระยะ C หน่วย ต่อมานะคะส่วนประกอบต่อมาคำว่าแกนตามขวางนะคะแกนตามขวางเนี่ยนะคะในในรูปนี้นะคะลักษณะของไฮเปอร์โบลารูปนี้แกนตามขวางคือแกน x นะคะแกนตามขวางคือแกน x ซึ่งจุดยอดจะอยู่ที่พิกัด เอ ศูนย์ แล้วก็ลบ เอ ศูนย์ นะคะ ส่วนประกอบต่อมาชื่อว่าแกนสังยุค ถ้าแกนตามขวางคือแกน x นะคะ แกนสังยุคจะคือแกน y นะคะ โดยจุดปลายแกนสังยุคนะคะจะอยู่ที่พิกัด ศูนย์ บี และ ศูนย์ ลบ b นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบที่ชื่อว่าแกนสังยุค ทีนี้ความยาวแกนตามขวางนะคะจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ เช่นเดียวกันนะคะ ความยาวแกนสังยุคก็จะมีค่าเท่ากับ สอง บี เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะมีชื่อเรียกว่าเส้นกำกับนะคะ จากภาพนะคะเส้นกำกับคือเส้นตรง แอล หนึ่ง และเส้นตรง แอล สอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะคะของไฮเปอร์โบลานะคะตามภาพนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนประกอบต่อมานั่นก็คือความยาวลาตัสเรกตัมนะคะจะมีค่าเท่ากับ สอง บี ยกกำลังสองส่วน A นะคะ โดยความสัมพันธ์ของ เอ บี ซี มีความสัมพันธ์ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะ ซึ่ง C เนี่ยคือด้านที่ ยาวที่สุดนะคะ เป็นการ C เนี่ยเป็นค่าของการวัดระยะนะคะจากจุดกำเนิดหรือจุดศูนย์กลางนะคะไปยังจุดโฟกัสนั่นเอง ทีนี้นะคะอยากให้นักเรียนดู ภาพนะคะของไฮเปอร์โบลานะคะทั้งสองภาพนี้ภาพแรกนะคะภาพแรกที่ครูวงตรงนี้นะคะ มีจุดกำเนิดนะคะหรือจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่พิกัดศูนย์ ศูนย์นะคะมีเส้นกำกับก็คือ y เท่ากับบวกลบ b ส่วน ax นะคะ ต่อมารูปที่สองนะคะรูปที่สองนะคะอันนี้นะคะ จุดกำเนิดหรือจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่พิกัดศูนย์ ศูนย์เช่นเดียวกันส่วนสมการเส้นสัมผัสคือ y เท่ากับบวกลบ a ส่วน bx นะคะ จากไฮเปอร์โบลานะคะที่ครูได้บรรยายไปแล้วนะคะ มีบทนิยามนะคะของไฮเปอร์โบลานะคะดังนี้นะคะโดยบทนิยามของไฮเปอร์โบลาก็คือเซตของจุดทั้งหมด ในระนาบซึ่งผลต่างของระยะทางจากจุดใดๆไปยังจุด เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง ที่ตรึงอยู่กับที่มีค่าคงตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเขียนกราฟนะคะเพื่อ ประกอบนะคะความหมายของ นิยามนะคะของไฮเปอร์โบลานะคะนั่นก็คือ มี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะคะแล้วก็ผลต่างนะคะของ เซตนะคะผลต่างของจุดนะคะที่อยู่บนไฮเปอร์โบลานะคะที่วัดระยะจาก จุดนั้นไป เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะคะจะได้ค่าคงตัวนะคะอ่า อันนี้ก็จะเป็นโดยค่าคงตัวนะคะ ที่ที่ได้เนี่ยแล้วก็จุดตรึงเนี่ยนะคะ โดยจุดตรึงเนี่ยนะคะเราจะ ใช้ เรียกมันว่าเป็นจุดโฟกัสนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บทนิยามนะคะเพิ่มเติมนะคะโดยค่าคงตัวน้อยกว่าระยะห่างระหว่างจุดคงที่ที่ตึงอยู่กับที่ทั้งสองจุด เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง นะคะนั่นก็บ่งบอกนะคะให้ให้เราได้ทราบว่านะคะระยะทางนะคะจากจุดจุดศูนย์กลางนะคะ ของไฮเปอร์โบลาหรือจุดกำเนิดของไฮเปอร์โบลาเนี่ยนะคะ ไปยัง จุดโฟกัสเนี่ยนะคะจะมีค่ามากกว่าค่าคงตัว นั่นเองนะคะโดย จากบทนิยามนะคะของไฮเปอร์โบลาเราจะได้ความสัมพันธ์ว่า ค่าคงตัวที่เกิดจาก ผลต่างเมื่อกี้นะคะจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ เสมอนะคะโดยที่ a เนี่ยต้องมากกว่าศูนย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นบทนิยามของไฮเปอร์โบลานั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับสไลด์นี้นะคะนักเรียนจะได้เห็นไฮเปอร์โบลานะคะที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด เอช เค นั่นเองนะคะโดย สมการมาตรฐานนะคะของไฮเปอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ เอช เค นะคะก็จะมีสมการมาตรฐานอยู่สองแบบนะคะนั่นก็คือแบบแรกนะคะนั่นก็คือ ตัวสมการนะคะที่มี ลักษณะของเส้นกราฟนะคะของไฮเปอร์โบลาเป็นแบบ ปลายเปิดตามแกน x นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกนตามขวางเนี่ยนะคะนั่นก็คือแกน x โดยมี ตัว กราฟเนี่ยนะคะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะเรียกว่าแกนตามขวางเนี่ยขนานกับแกน x นะคะแล้วก็มี สมการนะคะมาตรฐานนะคะก็คืออยู่ในรูป x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปสมการมาตรฐานนะคะแล้วก็รูปของกราฟนะคะต่อมานะคะในรูป กราฟของไฮเปอร์โบลาที่ปลายเปิดตามแกน y นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกนตามขวางนะคะคือขนานกับแกน y นั่นเองนะคะโดยจะมีรูปภาพนะคะดังสไลด์นะคะที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะโดยมีสมการมาตรฐานก็คือ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน a กำลังสอง ลบ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น สองรูปแบบสมการมาตรฐานของไฮเปอร์โบลานะคะที่มีศูนย์กลางอยู่ที่พิกัด เอช เค นั่นเองนะคะโดยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจุดยอดนะคะ ของแกนตามขวางนะคะตามแนวตามแกนตามขวางที่ขนานกับแกน x นะคะนั่นก็คือจุดยอดค่า h เนี่ยนะคะจะเปลี่ยนไป a หน่วยนะคะนั่นก็คือจะเป็น h ลบ a แล้วก็ h ลบ a h บวก a นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดยอดนะคะที่ เลื่อนตามแกน x ในระยะ a หน่วยนะคะ ส่วน สมการนะคะที่ ไฮเปอร์โบลานะคะที่มีแกนตามขวางขนานกับแกน y นะคะ จุดยอดนะคะก็จะเลื่อนตามแกน y ระยะ a หน่วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจุดยอดเนี่ยก็จะอยู่ที่พิกัด h k ลบ a และ h k บวก a นั่นเองนะคะ ส่วน จุดโฟกัสนะคะก็คือ ถ้าแกนตามขวางนะคะ ขนานกับแกน x นะคะ จุดยอดก็จะเลื่อนตามแกน x ระยะ c หน่วย ถ้าแกนตามขวางนะคะ ขนานกับแกน y นะคะ จุดโฟกัสนะคะ ก็จะเลื่อนตามแกน y ระยะ c หน่วยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของความยาวลาตัสเรกตัมนะคะ ก็จะหาได้จากความสัมพันธ์ สอง บี ยกกำลังสองส่วน a นะคะ โดยความยาวแกนตามขวางนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ หน่วย ความยาวแกนสังยุคนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง บี หน่วย ความสัมพันธ์ของ เอ บี ซี ก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง โดยมีสมการเส้นกำกับนะคะ ถ้าแกนตามขวางคือแกน x จะมีสมการเส้นกำกับก็คือ y ลบ k เท่ากับบวกลบเศษ b ส่วน a คูณกับ x ลบ h นะคะ ถ้าแกนตามขวางนะคะ ขนานกับแกน y ก็จะได้สมการก็คือ y ลบ k เท่ากับบวกลบ a ส่วน b คูณ x ลบ h นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะคะทั้งหมดของไฮเปอร์โบลานะคะที่เราเรียนค่ะ